สวัสดีครับนักฟังเพลงทุกท่านวันนี้ทางช่องประวัติศิลปินคู่แผ่นดินไทยขอนำเสนอเรื่องราวชีวประวัติของยงยุทธเชี่ยวชาญชัยเจ้าของเสียงร้องเพลงดังต้นฉบับเพลงดังในอดีตเพลงขันหมากมาแล้วและสัจจะชาวนาท่านมีชื่อและนามสกุลจริงว่านายจิงควงแซ่เซียวเกิดวันที่ 30 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2478 ที่ตำบลหนองเต่าอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีมีพี่น้องด้วยกัน7คนจิงควงเป็นบุตรคนที่4ของครอบครัวจบการศึกษาชั้นป.4 ที่โรงเรียนปานขาวบ้านหมี่จากนั้นไปเรียนภาษาจีนต่อที่โรงเรียนจีนต่อมาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแถวตลาดพลูฝั่งธนจึงได้เข้าเรียนต่อที่วัดเวรุราชินจนจบมศ.3 หลังเรียนจบก็ตระเวนประกวดร้องเพลงตามงานวัดทั่วไปในย่านฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนครจนกระทั่งสมัครเข้าทำงานที่บริษัท 5 เจดีโอสถที่ตลาดพลูฝั่งธนเนื่องจากเป็นคนพูดเก่งบริษัทจึงบรรจุให้ทำงานเป็นโฆษกอยู่แผนกหนังกลางแปลงพอปีพ.ศ. 2499 อายุครบเกณฑ์ทหารพอดีจึงไปเกณฑ์ทหารตามหน้าที่ผู้ชายไทยปรากฏว่าโชคดีจับได้ใบแดงจึงทิ้งงานไปเป็นทหารอยู่2 ปีโดยเข้าเป็นทหารประจำการสังกัดทหารอากาศจึงได้มีโอกาสได้รู้จักกับสุรพลสมบัติเจริญนักร้องประจำวงดุริยางค์ทหารอากาศซึ่งขณะนั้นกำลังโด่งดังเพลงลืมไม่ลงพอเมื่อปีพ.ศ. 2502 หลังจากปลดจากเกณฑ์ทหารแล้วก็กลับเข้าทำงานที่เดิมวันหนึ่งในขณะที่นำหน่วยหนังเร่ไปฉายที่จังหวัดนครสวรรค์ได้เจอกับสุรพลสมบัติเจริญอีกครั้งหนึ่งสุรพลจึงชวนมาร่วมงานเดินสายร้องเพลงไปด้วยกันและก็ไม่ปฏิเสธโอกาสอันดีที่สุรพลสมบัติเจริญหยิบยื่นให้และเพียงไม่กี่เดือนก็ได้มีโอกาสบันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกชื่อเพลงสัจจะชาวนา
พี่มันเป็นคนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่
และใช้ชื่อการร้องเพลงนามว่ายงยุทธเชี่ยวชาญชัยหลังจากเพลงถูกเผยแพร่ออกไปจนเป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศทำให้เพลง lugthung จังหวะรำวงกลายเป็นเพลงที่นิยมของแฟนเพลงในยุคนั้นหลังจากนั้นสุรพลสมบัติเจริญก็ตั้งวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญยุคสี่สหายซึ่งประกอบด้วยสุรพลสมบัติเจริญการแก้วสุพรรณผ่องศรีวรนุชและยงยุทธเชี่ยวชาญชัยและมีผลงานการบันทึกแผ่นเสียงตามออกมาอีกหลายเพลงเช่นเพลงขันหมากมาแล้วรักพี่จงหนีพ่อโป๊ยเซียนเสียงทาย
โอ้เจ้าดอกโป๊ยเซียนข้าเพียรปลูกเจ้ามาตั้งนา น
และอีกหลายๆผลงานเพลงเดินสายร่วมงานกับสุรพล ได้เพียงปีเศษๆก็ออกจากวงและได้มาร่วมงานกับครูสำเนียงม่วงทองและครูพีระตรีบุปผาก่อตั้งวงดนตรีรวมดาวกระจายและร่วมงานกับวงได้เพียงไม่กี่ปีก็ออกจากวงและมาตั้งวงเป็นของตนเองร่วมกับเตือนใจบุญพระรักษาแต่ก็ตั้งวงอยู่ได้เพียงช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นก็ต้องยุบวงลงหลังจากยุบวงลงแล้วยงยุทธก็ไปเดินสายอยู่กับวงดนตรีไวยพจน์เพชรสุพรรณในช่วงนี้เริ่มกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งกับเพลงรักหนี
น้องเอ๋ยเราสองเคยได้ร่วมสุขสันต์ ไหนว่าน้องรักมันไม่มีวันพรากจากพี่ไป
อยู่กับไวยพจน์มาถึงปีพ.ศ. 2512 ได้ออกจากวงเนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพและก็ไม่ได้ไปประจำวงใครอีกนอกจากรับเชิญเป็นบางครั้งบางคราวจนชื่อเสียงของยงยุทธเชี่ยวชาญชัยค่อยๆเงียบหายไปจากวงการเพลงและปรากฏตัวอีกครั้งบนเวทีแสดงสดกึ่งศตวรรษ lugthung ไทยขับร้องเพลงขันหมากมาแล้วและยงยุทธเชี่ยวชาญชัยท่านได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2535 ด้วยโรคถุงลมโป่งพองสิริอายุรวม 57 ปีหากการกล่าวประวัติของท่านผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหลังจากที่ทุกท่านรับฟังประวัติและข้อมูลต่างๆของศิลปินนักร้องแล้วนะครับเรียนเชิญท่านเข้าไปรับฟังผลงานเพลงของแต่ละท่านได้ทางช่อง YouTube นกพิราบขาวและฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ
พี่เป็นเพียงเสมียนอำเภอ เงินเดือนนะเหรอเพียง450 บาทสมัยนี้เงินดอลลาร์ดื่นดาดเงินเดือน400กว่าบาทของพี่ก็สิ้นความหมายก่อนจะว่ารักพี่คนเดียวรักเดียวใจเดียวไม่เหลียวคิดมีรักใหม่ ฝรั่งเข้ามาน้องเจ้าก็เปลี่ยนใจ ทิ้งพี่หนุ่มคนไทยไปควงฝรั่งลืมตัว